เคยมีไหมยามใดเธอต้องการบางสิ่งในใจที่ยำชัดเหมือนจะได้ลองลิ้ม
อย่างเนื้อมนุษย์น่ะเหรอ
เอิมประมาณนั้น แบบว่าทองมันบูและไส้ก็รูนปูนักที่เมื่อสุดท้ายได้รู้จักผู้คนขัดสนทุกทนหมื่นร้อยพันและที่ฉันต้องการจะพูดคือนี่เป็นครั้งแรกที่ต้องทำตั้งใจแต่เตรียมให้พร้อมจะลงมือจะลุยและพร้อมจะนำอยู่ที่ตรงหน้าพวกเขาจะทุ่มแรงและพลังจะเดินไปสู่เวลาจะพิทักษ์บ้านหลังสุดท้ายด้วยทุกอย่างไม่ว่าลึกข้างในจะไม่ค่อยมั่นคงฉันก็ยังต้องพร้อมเพื่อมันจริงๆ เคยมีไหมยามเธอเตรียมพร้อมยินยอมอยากทำจะตายเพื่อพ้องผู้คนในเมืองนี้
ที่ว่าอยากทำนี่คือให้ฉีกถึงเนื้อใช่ปะ
แค่เริ่มนะเมื่อตอนนี้พวกเราเราผู้นำและดูเหมือนชะตาจะสั่นว่ามันต้องเป็นฉันฉันก็พร้อมแต่เธอจะตอบรับใครเอาด้วยบ้าง ถ้าวิญญาณนรกมาเพิ่มจะดีแค่ไหน มาอะไรมาถ้าชอบเดินทางกันโดดมาเลยพวกมาอ่านนั่นทางมาโรงแรมของฉันนั้นวิวดีดียังไม่รู้ว่ามีมากมายไม่ตีใช่นะสิชีวิตและมิตรภาพเปียเมื่อที่เจอสหายร่วมทาง
และมีพวกเทพเพียงพอที่รอให้กิน
ใช่มั้ง
นี่คงได้เวลามันโจมตีเข้ามาแม้โดนมันซัดจากกระสู้ดูสักคราจะนำเราจะตามด้วยความอยากขยำจะรับคงเกี่ยวฟันงำอาหารจากสวรรค์นับต่อไปจากนี้ไว้ใจเราได้เลยผู้ที่แสนกระสันและมุ่งมั่นเหลือเอ่ย
จะใช้ความหิวจมทนเป็นแรงชนไม่มีลังเลทุ่มนะเทโอเยมาจอยมากินบุฟเฟ่
แม่มันจะแรงไปนิดเบาได้เบาหน่อยไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวนะเสียงคำรามผู้แน่นเพราะเขาตื่นเต้นกันจะหนู
เหมือนจะกำลังกระหายกันตายน้องเหลือเสียจัง
หยุดกังวลไปเรื่องธรรมดาเอาเลยลอง
มันแสนสุขซึ้งปลาบปลื้มใจที่เราได้ร่วมทางมา
เราได้รักกันมานานอยาก
รีบคุณบัดช่วย นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องทำบางทีฉันอาจจะพร้อมจะลงมือเป็นจอมทัพผู้เดินนำที่ตรงหน้าขบวนจะทุ่มเทแรงพลังเพื่อสิ่งที่เคยหวังเพื่อโชคชะตาจากนี้ไม่เลือนกันพังและเมื่ออดัมนำทัพมายืนเหมือนนั้นฉันจะอยู่พร้อมเพื่อมันจริงๆ
ทุกคนเปล่งทำนองเต้นรำตามเธอร้อง
แปลกไหมที่ฉันรู้เธอก็ควรนำเนาทั้งพ้อง
นี่คือเจ้าหญิงนรกที่สมคบตามเกณฑ์เหมือนกับพอได้สีเธอมีพลังใช้เล่น
ถ้าที่เธอก็ดีพอให้ฉันพร่ำสอน
ฉันเห็นด้วย
ตามเธอไปแล้วพวกเราชนะแน่นอน
นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องทำเรารู้ว่าเราต้องพร้อมจะลงมือสวรรค์ต้องจำการสู้นี้ไปอีกนาน
เราจะลุกขึ้นต้านพวกมันและพวกเราจะจับมือกัน
อาจารย์
ต้านพวกเทพโหดร้ายที่คอยรังควาน
จะไม่ยอมทนปล่อยมันทำเมื่อได้เวลาจะเริ่มสงครามเราจะไปและพร้อมปาจา
ก็หวังว่าเราจะพร้อมเพื่อมันจริงๆ